นางก็ให้แซมสันนอนอยู่บนตักของนางแล้วนางก็เรียกชายคนหนึ่งให้มาโกนผมเจ็ดปอยออกจากศีรษะของท่านนางก็เริ่มกำจัดท่านกำลังของท่านก็หายไป พี่น้องแซมสันนะคะเป็นคนที่มีความแข็งแรงมากสามารถที่จะฉีกสิงโตออกได้เป็นชิ้นๆด้วยมือเปล่าสามารถที่จะฆ่าคนเป็นพันคนด้วยขากรรไกรลาแค่อันเดียวนะคะแสดงว่าเป็นคนที่มีกำลังมากเราเนี่ยแค่แบบพยายามที่จะปล้ำสู้กับคนหนึ่งคนนี่ก็แย่แล้วนะคะ แต่แซมสันได้กำลังมาจากไหนนะคะความลับของแซมสันกำลังที่มาที่มีมากของแซมสันอยู่ในเส้นผมของเขาเจ็ดปอยนะคะแล้วเขาก็ได้บอกความลับนี้กับภรรยาของเขาซึ่งลุมเล้าแบบ ทำให้เขาเบื่อหน่ายมากจนเขาต้องบอกออกมาด้วยความรำคาญนะคะแล้วในที่สุด ฟิลิสเตียก็มาโกนผมนะคะก็ได้กำจัดเส้นผมของแซมสันไปแล้วเมื่อเส้นผมของเขาถูกกำจัดออกไปนะคะแซมสันก็หมดกำลังกำลังที่เคยมีนั้นหายไปนะคะสิ่งนี้สอนอะไรเราพี่น้อง พระคัมภีร์กำลังบอกเรานะว่าเมื่อแซมสันเนี่ยมีการทรงสถิตของพระเจ้าที่ในขณะที่เขามีเส้นผมอยู่คือการที่เขานั้นเชื่อมต่อกับพระเจ้านะคะเขาก็จะได้รับกำลังได้รับการเจิมที่มาจากพระเจ้าเมื่อเส้นผมของเขาหลุดไปจากศีรษะของเขาการทรงสถิตของพระเจ้าหายไปนะเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากที่ไม่สามารถทำได้แล้วแซมสันยังเสียตานะเสียดวงตาเสียอิสรภาพไปนะคะเสียศักดิ์ศรีไป จากคนที่เป็นนักรบกล้าหาญกลายเป็นคนโม้แป้งกลายเป็นคนที่ไปเล่นตลกให้คนฟิลิสเตียดูนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อแซมสันไม่มีพระเจ้าเขาไม่มีสิ่งใดเหลือเลยนะคะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันชีวิตของเราถ้าเราแยกออกจากพระเจ้าพระเยซูบอกว่าถ้าเราแยกออกจากพระองค์แล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะแต่เราจะเกิดผลมากถ้าเราติดสนิทกับพระเยซูนะคะเช่นเดียวกัน แซมสันทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อผมของเขาหายไปพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเขาต่อไปนะคะ แต่ชีวิตของเรานะคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับโอกาสที่สองนะคะเมื่อแซมสันผมของเขาเริ่ม เริ่มยาวขึ้นนะคะแซมสันก็ได้รับโอกาสที่สองจากพระเจ้านะคะแซมสันได้ร้องทูลต่อพระเจ้าว่าขอโอกาสให้ข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่จะทำลายคนฟิลิสเตียนะคะแล้วพระเจ้าก็ให้โอกาสที่สองกับเขาแต่เขาต้องเสียชีวิตไปพร้อมกับคนฟิลิสเตียมากมายนั้นนะคะ เรามีโอกาสที่สองพี่น้องแล้วเราอย่าล้อเล่นนะคะกับพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้านะคะเมื่อพระเจ้าให้โอกาสเราเราควรทำอย่างเต็มที่ที่จะรักษาความสนิทสนมกับพระเจ้ารักษาการทรงสถิตอยู่ของพระองค์นะคะพี่น้องเพราะว่าชีวิตของเราถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราแย่แน่เลยนะคะเราไม่สามารถทำอะไรได้นะคะตัวข้าพเจ้ารู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่แยกจากพระเจ้านะคะ มันทุกอย่างมันแย่แต่เมื่อไหร่ที่เรากลับมาสู่ความสนิทสนมกับพระเจ้าทุกสิ่งก็กลับคืนมานะคะมันมันเป็นความจริงนะคะ บางครั้งเรารู้สึกเหมือนโมเสสว่าเมื่อไหร่ที่เราอธิษฐานเรายกไม้เท้าของเราลงเนี่ยทุกอย่างก็ drop ลงนะแต่เมื่อไหร่ที่เราชูมือของเราเรายกไม้เท้าของเราเราอธิษฐานอยู่เสมอนะทุกสิ่งก็เข้าสู่ชัยชนะนะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันพี่น้องถ้าเราต้องการรักษาชีวิตที่เกิดผลที่มีชัยชนะพี่น้องอย่าขาดการติดสนิทกับพระเจ้าเรื่องนี้สำคัญมากนะคะสำหรับเราที่เราจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอเพื่อที่เราจะเกิดผลมากขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ